สวัสดีครับอยู่กับผม TT วันนี้เล่นซิลวานนาครับ เป็น fighter ครับ เดี๋ยวเราจะไปเลน EXP กัน
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับไปเลน EXP ตอนนี้อยู่ rank ตำนาน
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
อยู่ 1 ดาวครับ ชนะเกมนี้ขึ้นเทพทันที
Smash them!
ซิลวานนาลดเลยไม่ใช่ซิลวานนาคาริน่าลดหรือไง
Troops deployed.
น่าจะหลุด โอ้1ดาวเอาใหม่ดีกว่า นี่ก็จะหลุดแล้ว ยังเสียดายเลย1ดาวจะขึ้นเทพแล้ว คือผม ซีซั่นนี้ผมขึ้นแล้วนะ ขึ้นเทพแล้วนะ แต่ทีนี้แพ้มากกว่าชนะ <laughs> ก็เลยตกมาตำนานอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นเป็นครั้งที่2ถ้าขึ้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว ขึ้นเทพครั้งที่2โอเคครับจูครับ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบโอเคเลยครับ รอให้เวล2เอ้า รอให้เวล2ครับ คลิปยิงเจ็บมากเลย ได้นะ
For the people, I shall never back down.
โอ้ มันได้ว่ะ ช้าไป ชัวร์น่าจะเล่น ได้ดีอยู่
If you want peace, prepare for war.
สตาร์ทไปเลย
First blood.
เอาไหม เอาไหม
Abyssal demons, you are doomed to perish.
โอเคครับใจเย็นครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไร หาเลเวล4แล้ว
I will defend the Moniyan Empire to the death.
หาเล่หายวะ กลัว ใช่ไหม กลัวฮาเล่มา ชูอยู่ไหนวะ
For the people, I shall never back down.
โอเค ไม่มี โอเคครับ ชิบหายว่างแล้วเชี่ยเชี่ย ตายดิ เอาเชี่ยเรียบร้อย
Slain. I will find you, my dear brother.
เฮ้ย เรามี flicker นี่หว่า เมื่อกี้หนีได้นะ ถ้า2-1สู้ไม่ไหวเว้ย 2-1 ต้องหนีได้ ถ้าหนีได้ก็หนีเลย ผมลืมดู flicker เมื่อกี้ ตกใจด้วย <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าฮาเล่หายไปไหนวะ
I will defend the Moniyan Empire
ถ้าไม่อยู่ในแผนที่นี่ต้องระวังเลย นะ
to the death.
ฮาเล่หายอีกแล้ว กลัวชิบหาย ชูไปเลนกลางครับ ใครน่าทำอะไรตรงนั้นวะ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
ใจเย็นครับ ใจเย็น ฮาเล่หายชูขึ้นมาแน่ เอาฮาเล่อยู่กับพาริน่า
An ally has been slain.
เรียบร้อยเสียบัฟ ตายไหม มาเลย ช่วยแล้วนะ
I will find you, my dear brother.
อ้าวมึงจะมาทำไม ตายครับ เรียบร้อย
Request backup.
อุตส่าห์ช่วย มันก็เข้ามา ชูเล่นดีนะน่าจะเล่นได้ดีอยู่ต้องระวังด้วยครับอย่าประมาทครับ
If you want peace, prepare for war.
โอเคครับใจเย็นครับ ผมกลัวชูน่าจะมีอันติแล้วล่ะ
The light shall be my sword.
กลัวชูเตะเขาป้อมมา เดินไปหาเขาเลยดีกว่า เอาไม่มีอยู่ไหนวะ
Moniyan warriors, show your teeth!
เชี่ย ตันไปก่อนดิ โอเคครับใจเย็นครับ ฮาร์รี่หายอยู่แล้ว
The Lord of Light
พยายามดูแผนที่เล็กตลอดนะ
stands with us.
สำคัญเลยแผนที่เล็กนี่ โอเคฮาร์รี่เลนกลาง สตันก่อนครับแล้วก็ตามไป skill 2
If you want peace,
มาดิ
prepare for war.
นาน่าตายไหม เรียบร้อยครับนาน่า เรียบร้อยครับ ชูอยู่ไหนวะ
I will defend the Moniyan Empire to the death.
ในล่างมีประเด็นตลอดเลย
An ally has been slain.
เราตายไปได้หนึ่ง <laughs> ตกใจเมื่อกี้ฮาเล่มันอันตีเฮียหนีได้ในจังหวะเมื่อกี้นะโอเคครับสตันด้วย
My faith
skill 1
is rock solid.
ตามด้วย skill 2 ติมั่วแล้วมึง ตากูต่อ
For the people, I shall never back down.
ถ้า 1-1สบาย เลยนะบอกเลย
You have slain an enemy.
เรียบร้อยครับ เมื่อกี้สองตัว มีฮาเล่ด้วย ผมตกใจด้วย ทำไมไม่หนีเมื่อกี้ว่ามี flicker อยู่ สองตัวสู้ไม่ไหวนะเมื่อกี้ตอนที่ฮาเล่ ulti ฮาเล่หายครับ อย่าเพิ่งใช้ skill ครับเก็บ
I will find you, my dear brother.
skill 1 ไว้ ถ้าฮาเล่มาเราจะได้กด skill 1 stun เขา แล้วก็หนี <laughs> ไม่มี ulti ต้องรอ ulti ด้วย skill 1 skill 2เก็บไว้ครับ
Moniyan warriors, show your teeth!
ใช้ basic โจมตีครับพอ
Our turret has been destroyed.
โอเคชูอยู่ในบน
Enemy rampage!
ไอ้นี่ก็ฆ่าจังฮาเล่โอ้
An enemy has been slain.
ฆ่าไม่หยุดเลยฮาเล่
Double kill.
ตันครับ โดนเตะแล้วเรียบร้อยครับเตะ
An enemy
ตากูต่อเลยเฮ้ยตากูต่อ อ้าว flicker มั่วเลย เชี่ยหนีได้ว่ะ สวยครับสิโอเคสวย ชัดดาว นี่ครับ รอชูมาครับ โอเค
For the people, I shall never back down.
ฮาเลตโอ้คาริน่าไปแล้ว มาอีกแล้วมึงชุมจับเตะกูครับป้อมใช่ไหมเออ กูรู้
Demon,
จะเอาไง
you are doomed to perish.
โอเคสวยครับพยายามอยู่ใกล้ minion ด้วยนะเวลา minion จะตายเวลา creep จะตาย เราอยู่ใกล้ minion เพื่อที่เวลมันจะ
My
เพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้ตังค์ด้วยนิดนึง พยายามลาด minion ด้วยเพื่อที่จะได้ตังค์ ดูไปเลนกลางครับอ้าวเลนกลางป๊อแตกแล้วนี่ เชียฮาเล่ มันฆ่าอีกแล้วฮาเล่ ชูหายครับ โอเคชูเลนบน
Our turret has been destroyed.
ได้อยู่นะ จะวัดกันไหม ได้อยู่นะ เฮ้ยสองตัวเชีย เอ้า ชูเป็นไรวะ
You have slain an enemy.
<laughs> ฆ่าฟรีเลย <laughs> ชูเป็นไรวะ น่าจะค้างนะ เขาจะโดน อะไรไม่รู้
If you want peace,
อุ้ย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 เจ็บจังเลย อุ้ย เซอร์ซีขึ้นบนเลยไง เซอร์ซีเลียน กลับบ้านกันดีกว่า ฆ่าฟรีเลยเมื่อกี้ชูเนี่ย
the Lord of Light stands with us.
เจาะเกราะเลยครับ ผมจะเอาเจาะเกราะ แล้วก็มี damage ด้วย
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เจาะเกราะ 15% แล้วก็ damage เต่าแล้วไงชูหายครับ หายแล้วชูมึง
My faith is rock solid.
สวยครับผ้าฆ่านาบิได้ เคชูอยู่เลนกลาง ฮาเล่หายอย่าเพิ่งใช้ skill 1 skill 2นะ พยายามเก็บ skill 1ไว้ ฮาเล่หายครับ บอกเพื่อนด้วย
Your team
ฮาเล่หายตัวเก็บด้านหลัง เคฮาเล่เลนล่าง ดันสบายสิวะกู ถ้าไม่มีใครดันเนี่ย มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเราต้องดัน ให้เขาบวกโอเคครับไม่เป็นไรครับเขาตาย <laughs> แต่ตายบ่อยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ชูดูดิชูลงไปช่วยเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องลงไปช่วยแล้ว แต่ไม่มีใครดันป้อมเลยคือการชนะต้องดันป้อมเว้ย
My faith is rock solid.
โอเคฮานาบิเลนบน ใจเย็นครับรอชูมา ถ้าเขาหายจากเป็นที่เนี่ยเขาต้องหลบอยู่ในป่านี่นะ โอเคไม่เป็นไรก็ทนไม่ไหว เดี๋ยวไปจากเอาเชียโดนไง เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เฮ้ยหลายตัวชิบหายชัด หนีได้หนีครับถ้า2 3ตัวเนี่ย ไม่ชนะครับหนีได้หนี อุ้ยสวยครับ แต่ว่าไม่มีตัว damage นะ โอ้ตายฟังโก้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใครน่าใจเย็น อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ
Turret is under attack.
ชูดันป้อมเลยไง
Our turret has been destroyed. Abyssal demons, you are doomed to perish.
นี่ไง ถ้าไม่มีใครเดฟป้อมเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ไง ฝั่งเขาก็จะดันป้อม เราต้องดันป้อมด้วย
The Lord of Light stands with us.
น่าทำอะไรวะ
Initiate retreat.
ใครหน้าตาย
I will
เรียบร้อยครับ แครี่ฝั่งเรา
Empire
ตัวฟาร์มป่าฝั่งเรานี่
Enemy has been
เวลาเล่นตัวฟาร์มป่านี่พยายาม save ให้ดีนะ save ตัวเองให้ดีนะ เพราะว่าตัวฟาร์มป่าเป็นตัว carry เป็นตัว damage
Abyssal demons,
นักยิงอีกตัวนึง
you are doomed to perish.
ฮาเล่อีกแล้ว ตายไหม เรียบร้อย หวานหวาน ฮาเล่ล่ะ นั่นนะเรียบร้อยนั่นนะครับฮาเล่มึงก็ขาจัง เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน โอเคตายไหมฟังโก้ เรียบร้อยฟังโก้ ตายหมดแล้วทีมเรา ใจเย็นครับใจเย็น โอเคฮาเล่
You want peace,
เดี๋ยวมึงเจอกูฮาเล่
war.
หนีไปไหนล่ะ
Killing spree. I will find you, my dear brother.
มันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยแอบอยู่ในป่า ผมชอบอยู่แล้วแอบอยู่ในป่า เดี๋ยวไปเคลียร์เลนบนต่อ หน้าที่ของเราครับ เลนของเราก็คือต้องดูแลให้ดี เอา มินเนี่ยนมา เอาสักหน่อย
Abyssal demons,
ฮานาบิอยู่เลนบน
doomed to perish.
โอเคครับฟรังโก้ ตายนะฟรังโก้
Our turret is under
มึงดึงมาดิ เชี่ย มึงน่าจะตาย โอ้โหเกือบตาย โอ้ยเกือบ
Destroyed.
เจ็บชิบหาย โดนยิงฟรีด้วยเมื่อกี้ถ้าผมกระโดดใส่อันตินะ เซอร์ซิเลนก็จะตายเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมโดน อันติของไทเกียว
Show your teeth!
ตายนะ ตาย <laughs> เฮ้ยน่ะนะอ้าวหวานโซโล่ไง โดนฮาเล่เก็บ เฮ้ยตัวไทเกียวเฮีย <laughs> คาริน่าตีคลิปเฉยตีคลิปป่า ต่อไปอมตะเลยครับ ผมจะออกแค่2ชิ้นเอง2ชิ้นก็โหดแล้วซิลวาน่าเนี่ย กันเวทเซอร์ซี่ แล้วก็ฮาเล่มันแรงชิบหาย
I will defend the Moniyan Empire
แล้ว ก็ จะป้องกันกายภาพครับ
to the death.
ไอเกาะอมตะ ตัวหลังครับมาเอาไปเลยมึง ล้ำหน้าครับ ตายไหม ไม่ตายอ๋อมีโอมตะ นาน่ามีโอมตะ <laughs> นึกว่านาน่าตาย ดีแล้วที่นาน่าโดน ไม่โดนคาริน่า <laughs> ถ้าโดนคาริน่านี่ตัว carry ของเรา เล็งตัวที่อยู่ด้านหลังครับ ตายครับ เคลียร์โดน stun ก่อน สวย <laughs> เด็กกูออก สวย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  สวยครับฆ่านาบิได้
An enemy has been slain.
สวยวังวานมาแล้ว สวยครับ สู้ชูโดน stun สวย อีกตัวหนึ่ง
The
ฮาเล่มาวะ
be my sword.
ทีมเราเอาหลอดครับ ไอฮาเล่มันมีสไนด้วยไงมันมีตามล่า สวยครับเราได้ ตายครับ ไหนวะ เอาคาริน่าหยุดทำไมวะ ตายก็บอกเลยมันตาย จะไปไหนล่ะ เฮ้ย โอ้ยฮานาบิโดน สวยครับ
An ally has been slain.
นี่ผมเอาชูนะ ชู ลงมาเลย ช้างติแล้วใช่ไหม ลงมาเลย ไม่ได้วะ เจ็บที่ไหม ฮาเล่มึงก็ช้าจัง เดี๋ยวโดนฮาเล่มึงเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนฮาเล่ พยายามล้วงด้านหลังครับ ไอตัว damage เนี่ย เราเป็นนักสู้ต้องล้วงด้านหลัง ไปไหนล่ะตายสวยครับโดนเผาไหม้ ไปไหนไปไหน สวยครับนี่นะใจเย็นครับใจเย็น ฮีโร่ล้วงที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมว่าอาวีจง แนะนำเลยอาวีจงดีที่สุด สวยฟรังโก้มันดึงอะไร ระวังระวังทาเกียวให้ดีครับ <coughs> พิกเกอร์อ้าวตาย นี่ครับตัวโฟกัส ตายนะตาย สวยครับปริน่า2 kill โอเคครับอยู่ใกล้ๆครับไร้ประโยชน์ทันทีเซอร์ซี่เวลาอยู่ใกล้ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยหายสีแล้วนี่ รวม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  กูอยากชนะกูอยากขึ้นเทพ ขึ้นเทพครั้งที่2เชี่ยไม่มีคลิป สวยฟังโก้ สตันไว้ดิ คลิปมาแล้ว โจมตีโจมตีป้อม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 ตีป้อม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 อันตีแม่งเลยครับ มันจะได้ตีไวครับ ชนะเลยชนะเรียบร้อยครับ คือเป็นขั้นที่2ขึ้นเทพครั้งที่2แล้ว
Victory!
แล้วจะดูซิว่า <laughs> เดี๋ยวก็ตกตำนานอีก เชื่อไปโซโล่มันขึ้นยากเว้ย มันจะอยู่เทพนานๆไม่ได้ไปโซโล่เนี่ย 7.8 ได้อยู่นะ เฮ้ยอันดับ2นี่คาริน่า VP ว่ะ